ครับผมก็เป็น ตัวยอดฮิต มาเรื่อยๆครับ จริงๆแล้วอ่ามันไม่ใช่รถมันไม่ใช่รถนอกกระแสครับ จริงๆแล้วถ้าคนแต่งเป็นนะครับนะว่าดูยังไงก็หล่อครับ ตัวนี้กับตัว หน้าตัวใหม่ครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นหน้าเป็นรีโวรีโวตัวตัวเตี้ยนะครับ แต่อย่างที่น้าบอกนะครับ วิธีการแต่งรถคือง่ายง่ายนะครับ เฮ้ยโอ้โหแต่งไปแบบนี้ ก็เหมือนกับรถตัวสูงแล้วเรามาโหลดลงเตี้ยนะครับ เหมือนกันเลยครับเฮ้ย มองไกลๆนึกว่ารถตัวสูงนะฮะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่รถตัวสูงครับ วิธีแต่งหรือสไตล์ในการแต่งอย่างที่น้าบอกนะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์อะไรเยอะแยะมากมายครับ แบบนี้ก็หล่อนะครับ นี่เลย เราก็ ไปหาบันไดมา เออหาหาบันไดมา บันไดลักษณะนี้นะว่าใส่ไปแล้วมันก็เหมือนตัวสูงครับ ตัวนี้นะอ่าเหมือนตัวสูงเลย step ที่น้าเคยทำไปแล้วคือน้าเคยบอกนะครับว่า Revo Z Edition โป่งค่อนข้างที่จะใหญ่มากครับ ใหญ่มากเออใหญ่มากมายเลย ทั้งหน้าทั้งหลัง ล้อของโรงงานคือให้มาคือค่อนข้างที่จะเล็กมากครับ สุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องมาเปลี่ยนอยู่ดีครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ดูจากคลิปที่แล้วของน้าครับ ก็ใส่ตัวล้อเก้านิ้วครับ ห้ารูตรงรุ่นครับ Offset ศูนย์อันนี้จะเป็นงานโปรแม็กนะ ทุกคนจะมีสีแบบฉ่ำๆเลย อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัวเลเซอร์เงานะฮะ เป็นเป็นเลเซอร์ขาวดำเงา ขอบขาว สเปคยางนะครับ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะฮะ เบอร์นี้ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ทุกคนจะดูได้ว่า เฮ้ย ด้านหน้านี่ครับ จะอยู่ประมาณนิ้วสอด ประมาณ สี่ นิ้วสอด ประมาณนี้ครับ ด้านหน้านะฮะ ยังคงคอนเซปต์เดิมของโรงงานนะครับ ไม่แตะไม่ยุ่งไม่อะไรทั้งสิ้นครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้ให้มา ล้อหน้าค่อนข้างที่ต่ำครับ ต่ำมากครับ ก็เราพอต่ำปุ๊บเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันเลย ก็คือไว้รถเหมือนเดิมเลย นี่นะเหมือนเดิมเลยล้อหน้านะไม่ยุ่งนะ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ล้อหลังครับ ล้อหลังคือโรงงานมาให้มาค่อนข้างที่จะสูงครับ สูงประมาณนี้เลย ถ้าใส่ไปทุกคนจะสูงประมาณนี้เลย อันนี้นะก็โหลดหลังลงมาแค่สองนิ้วทำไมถึงโหลด เออไม่โหลดก็ได้ไม่จะโหลดก็ได้ไม่โหลดก็ได้ แต่ว่า ถ้าเราโหลดไปแล้วปุ๊บเราดึง body ทั้งหลังรถให้มันลงมาครับ เสมอกับโดหน้าครับ คือทำให้รถมันดูดีขึ้นนะครับ ทุกคน รถดูดีขึ้นแน่นอนครับ ก็เฮ้ยมองไปเฮ้ยเหมือนยีราฟแค่เออนะยังชอบเลยนะ ก็คือล้อหลังก็วิธีง่าย ๆ ครับ ก็ใส่กล่องโหลดอย่างเดียวครับ เบื่อก็เอาออก คือคือพูดง่ายๆว่ารถโตต้ารุ่นนี้นะทำโดยที่ไม่ต้องไปแตะ body ของรถเลย ทุกอย่างเดิมหมดเลยครับ ตัวนี้ครับแค่ใส่กล่องโหลดรถก็เตี้ยลงมาแล้วครับ นี่เลย ไม่ต้องไปดัดแหนบไม่ต้องไปอะไรมากมาย แต่ถ้าทุกคนจะเอาสเปคยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะ ก็ทำตามที่น้าบอกนะฮะ นี่เลย แต่ถ้าทุกคนจะเอาแบบ firm หรือแบบขับดีขับดีมากๆเลยนะ มีงบนะครับ ไม่ต้องแบบนี้จบเสร็จแล้วปุ๊บ หาโช้คใส่ทักสี่ต้นครับ เป็น mono ครับน้าว่าดีว่ะดีมากเลยแหละเออนะการันตีว่าดีมาก ขนาดเตี้ยๆนะครับทำแบบเตี้ยๆเลย เตี้ยแบบสุดเลย ใส่โช้ค Profender สี่ต้น ทุกคนยังงงเลยทำไมมันขับดีกว่ารถเดิม ทั้งๆที่รถโหลดนะครับ จริงแล้วมันอยู่ที่โช้คครับ มันอยู่ที่โช้ค เพราะว่าโตโยต้าค่อนข้างที่จะทำมาข้างหลังค่อนข้างที่จะแข็งกระด้างมากครับ เพราะว่า โตโยต้านะครับ ทุกคนไม่เชื่อลองดูเลยครับ ขับรถเปล่าแข็งกระด้างมาก แต่ถ้าทุกคนเอาข้าวสารกระสอบหนึ่งนะ วางอยู่หลังรถนะ โอ้โหแม่งไปโคตรดีเลยอ่ะ ดีมากเลย เพราะฉะนั้นนะ มันก็อยู่ที่โช้คด้วยนะครับ อยู่ที่โช้คด้วยนะครับ ทุกอย่างคือมันต้อง balance กันหมดนะครับ ก็ ไม่ต้องไปเสียอะไรมากมาย นี่เลยครับ วิธีการแต่งแบบง่ายๆนะครับ ส่วนล้อตัวนี้ก็น่าจะเป็นล้องานโปรแม็กนะครับ ทุกคนมีทุกสี ทุกสีให้เลือกเลยนะครับ แต่ลูกค้าเลือกดำตัวนี้ก็สวยครับ เพราะว่า ข้อดีของล้อตัวนี้นะครับกว้างเก้านิ้วออฟศูนย์นี่ ทุกคนนะครับหมื่นโลเราสลับยางได้ง่ายเลย หน้าหลังหน้าหลังหน้าหลังอยู่อย่างนี้ครับ ก็ วิธีนี้ก็คือมันจะทำให้รถเราใช้แบบยาวๆนะยาวๆเลยก็คือ นู่นน่ะห้าหมื่นถึงเผลอๆถึงแสนโลครับ แล้วแต่คนมากคนใช้มากใช้น้อยนะ แต่สลับยางหน้าหลังหน้าหลังเรื่อยๆครับ มันก็ทำให้เราใช้อายุยางได้มากขึ้นนะคือแบบ คือมันโอเคอะแต่ถ้าทุกคนไม่เอาเก้านิ้วออฟศูนย์ทุกคนเลือกเป็นหน้าเก้าครึ่งหลังสิบครึ่ง อันนี้ก็มีข้อเสียนะฮะ ข้อเสียคือจะเอายางหลังมาใส่ใส่ยางหน้าไม่ได้ เพราะถ้ายางหน้าหมดแล้วคือหมดเลย ยางหลังหมดแล้วก็คือหมดเลย ก็ ข้อดีข้อเสียมีมีความแตกต่างนะ แต่สำหรับตัวน้านะว่านี่เลยครับ อย่างที่น้าทำคลิปไปนะครับ แบบนี้ลงตัวสุดอ่ะฝากคุณด้วย สาวกโตต้านะครับ เอ่อเห็นน้าทำแต่ อี ศูนย์จริงโตต้ามีเยอะอ่ะเยอะมาก อันนี้ก็มาจากโตต้าพารากอนครับอ่ามีที่ คลองเจ็ดอ่าเส้นร้านน้านะครับ แล้วก็ อ่าตลาดไทยนะฮะก็หรือว่าใครที่จะไปออกรถที่นู่นนะครับ ก็มีจัดโปรทำอยู่กับน้าครับ รับรองได้ของดีมีมาตรฐานแน่นอนนะฮะก็นี่เลยครับคลิปสั้นๆกับเจ้ารีโว ใครว่านอกกระแสน้าไม่เชื่อครับ